จากร้าน Toolsaholic Link ใต้คลิปที่ description และ pin comment พร้อมราคา Stanley Fat Max นะครับ อ้วนแล้วก็อ้วนสุดนะครับ อ้วนและสุด Fat Max Stanley เป็นแบรนด์อเมริกันนะครับ มีการควบรวมกิจการกับ Devolve ด้วย บริษัทน่าจะเป็น Black and Decker มั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตลับเมตร หรือว่าแถบวัดสายวัดขนาด สอง เมตรนะครับขนาด compact พกพาสำหรับใครที่ต้องการวัดหน้างานหรือว่างาน craft ที่ไม่ได้ใหญ่มาก เช่นงานเฟอร์นิเจอร์หรือว่างานอะไรที่เล็กๆ งาน DIY ก็ตัวนี้ก็น่าจะเหมาะอยู่นะครับ เป็นรหัสคือ FMHT ศูนย์ สามสามแปดห้าหก หน้าตาก็จะเป็นตลับเมตรไซส์จุ๋มจิ๋มนะครับ โดยส่วนตัวผมใช้ตลับเมตร Milwaukee สาม เมตรอยู่นะครับสำหรับวัดมีดวัดอะไรเวลารีวิว แต่ว่าเจ้า สอง เมตรนี้ก็ยังวัดได้ด้วยนะ เพราะว่าส่วนใหญ่มีดก็ไม่ยาวเกิน สอง เมตรหรอกนะครับ มันก็ยาวไป ก็เหมาะดีนะ compact ดีนะครับ เขาบอกว่ายาว สอง เมตรนะครับ แถบวัดกว้าง หนึ่ง หนึ่งจุดสาม เซนก็คือ สิบสาม มม นั่นเองนะครับ ก็แข็งแรงทนทานนะครับ True Zero Hook ก็คือไอ้ตะขอเกี่ยวเนี่ยมันตั้งมาแม่นยำนะครับ เดี๋ยวเราลองแกะข้างในดูแล้วกันเนาะครับแพ็กเกจก็ค่อนข้างที่จะยากนิดนึงนะ เดี๋ยวผมต้องตัดนะครับสักครู่หนึ่งดึงออกมานะครับ ก็เป็นลักษณะแบบนี้เล็กๆนะครับ ซึ่งก็ handy ดีนะ พี่สามารถจะพกติดกระเป๋าช่างนะครับ หรือว่าจะใส่กระเป๋า อี ดี ซี ของพี่ๆไปก็ได้นะครับสำหรับงานที่จะต้องวัดน้ำหนัก ห้าสิบเก้า กรัมนะครับ พร้อมกับห่วงร้อย ร้อยพวงกุญแจนะ เหมือนพวงกุญแจ compact นะครับ ตัวของเคสของตลับเมตร หรือสายวัดนี้นะ เป็นวัสดุ เอ บี เอส พลาสติกสีเหลืองนะครับ พร้อมกับการหุ้มยางสังเคราะห์สีดำนะครับ กันกระแทกแล้วก็ป้องกันการลื่น โดยด้านหน้าจะบอกเป็น Stanley Fat Max ขนาด สอง เมตร โดยด้านบนจะมีปุ่มล็อกสายด้วยนะครับ แล้วก็ท้ายก็จะมีที่ร้อยพวงกุญแจ ห้อยพวงกุญแจสะดวกสะดวก เวลาใช้งานก็เพียงแต่ดึงหัวแถบวัดออกมานะครับ แล้วก็แถบวัดเนี่ยจะเป็นแถบวัดขนาดความยาวที่สุดนะครับ ก็คือ สอง เมตรนะครับ แล้วก็หน้าของตัวเทปวัดเนี่ยกว้างถึง หนึ่งจุดสาม เซนติเมตร หรือว่า สิบสาม มม นั่นเองนะครับ ตัวเลขก็อ่านค่าได้ชัดเจนเป็นสีเทาดำอยู่บนพื้นสีเหลือง แล้วก็ระยะทุกๆระยะ สิบ เซนติเมตรนะครับ สิบ ยี่สิบ สามสิบ เนี่ยจะเป็นเลขสีแดงขนาดใหญ่ให้เราเห็นชัดเจนนะครับ ส่วนตัวระยะชักนะครับของตัวท้ายอุปกรณ์เนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาไม่ได้มีบอกไว้นะครับ แล้วเขาบอกว่าเป็นขนาด สอง เมตรห้ามใช้วัดซื้อขายสำหรับใช้วัดทำงานนะ แต่วัดซื้อขายมันจะเป็นอีกอย่างหนึ่ง มันก็จะต้องผ่านการตรวจสอบจากมาตราชั่งตวงวัดจากกระทรวงพาณิชย์ก่อนนะครับผม ตัวของแถบวัดก็จะมีแถบวัดที่เป็น เคลือบไนลอนนะครับกันเลขถลอก แล้วก็ตัวใบก็เป็นโลหะนะครับ อ่านค่าชัดดีเป็นแบบหน้าเดียวนะจะบอกไว้เลยว่า สอง เมตรตรงนี้นะครับ แล้วก็เซนติเมตรจะเป็นสีเทาดำนะครับทุกๆ สิบ เซนก็จะเป็นสีแดงเนี่ยสิบ ยี่สิบ สามสิบ นะครับตามนี้ใช้งานง่ายใช้นิ้วเบรกแบบนี้ก็ได้ หรือว่าจะเป็นตัวล็อกที่ดันล็อกแบบนี้ก็ได้นะหรือจะเป็นการชะลอใบด้วยการ ใช้ตัวสีดำเนี่ยชะลอนะครับให้มันฝืด ดึงออกมาก็สามารถจะคงความยาวได้ยาวนะครับ ไม่พับเลยเนี่ยผมลองยืดออกมาประมาณ ประมาณเกือบ เก้าสิบ เซนนะครับไอใบวัดนี่ยังไม่งอไม่หักลงมาเลย ถือว่ายาวนะครับ ยืดออกมาได้ยาว เมตรเมตรสิบมันถึงจะงอถึงจะหักนะครับ ก็เป็นตลับเมตร FATMAX จาก Stanley ที่หน้าตา compact ขนาดเล็กนะครับเราพกพาได้สะดวกด้วยนะครับ ถ้าพี่ๆจำเป็นจะต้องใช้ตลับเมตรที่ ความยาวไม่เกินจากนี้นะครับ ก็แนะนำว่าตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าใช้งานนะครับ เพราะว่ามีพวงกุญแจพกง่ายขนาดก็เล็กมากด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้เราเจอกันใหม่ episode หน้า ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ติดตามชม ดูรีวิวย้อนหลังใน playlist Stanley และ d e v o l รวมถึง Hand Tool บ๊ายบายนะครับ Hebi out.